สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิชัยพัฒนาได้รับบริจาคที่ดินจากผู้มีจิตศรัทธา น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน สิบหก แปลง เนื้อที่รวม สามสิบเจ็ด ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบหกจุดเจ็ด ตารางวา และได้นำที่ดินดังกล่าวไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยให้ความสำคัญกับการพัฒนาในด้านต่างๆ
สาขาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์
และปัจจุบันได้ดำเนินโครงการพัฒนาทั่วประเทศกว่า
มากยิ่งขึ้นในโลกปัจจุบัน จึงทำให้
เจ็ดสิบแปดโครงการอาทิ
ทรัพยากรบนเครือข่ายในสำนักงาน Access Control
ด้านการเกษตร ได้ผลิตปัจจัยด้านพืชและสัตว์สำหรับพระราชทาน
เครื่องสแกนใบหน้าในการเปิดปิดโครงการ
ประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวมากกว่าหนึ่งพันหกร้อยตัน
ได้แก่โครงการสาธิตการเปลี่ยนระบบการจัดการอย่างต่อเนื่องให้กับรัฐพัฒนา
เมล็ดพันธุ์พืชสิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ตัน เมล็ดพันธุ์ผักกว่าหนึ่งแสนแปดหมื่น
จารุวัฒนานุกูลค่า
ซอง
ให้แก่กลุ่มเกษตรกรชุมชนบ้านขอนแก่นอีกทั้งยังได้ขยายช่องทางการประชาสัมพันธ์งานของพัฒนาอีกด้วย
ในส่วนของการผลิตพันธุ์สัตว์ได้แก่พันธุ์แพะไก่เป็ดสุกรและกระบือ รวมเจ็ดหมื่นหกร้อยสี่ ตัว
ตลอดจนร่วมกำกับดูแลเพจโครงการ
นอกจากนี้ได้ผลิตพันธุ์สัตว์ด้านการประมงจำนวนกว่าเก้าล้านสามแสนตัว
ดำเนินการจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ
ด้านการศึกษาวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้
ทบทวนการใช้ไอ เอส ให้แก่เจ้าหน้าที่สำนักงานมูลนิธิชัย
โครงการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย
และน้ำแต่ละอัจฉริยะ
ดำเนินงานวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ซึ่งสำนักสารสนเทศได้ลงพื้นที่ติดตามการเก็บข้อมูลจากการลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลการใช้น้ำ
ปรับปรุงพันธุ์และพัฒนาพันธุ์พืชใหม่ได้สามพันธุ์ ได้แก่ผักกาดหอมพันธุ์สลัดคนดีสลัดขายดีและสลัดรสดี
เพื่อการทำนาดำ จากปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก จน
นอกจากนี้มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดตั้งกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยตามพระราชดำริเพื่อบูรณะฟื้นฟูและช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติภัยในพื้นที่ต่างๆได้อย่างทันท่วงที ทั้งนี้สามารถร่วมสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาได้ที่บัญชีกองทุนบูรณะฟื้นฟูอุบัติภัยเลขที่ ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง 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 เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง ธนาคารทหารไทยธนชาติบัญชีกระแสรายวันสาขาสนามเสือป่า
ตลอดจน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าห่มกันหนาวแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี วันนี้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดหกจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดอุดรธานี สามพัน ชุดจังหวัดเลย สามพัน ชุดจังหวัดหนองคาย สองพันห้าร้อย ชุดจังหวัดบึงกาฬ สองพันห้าร้อย ชุดจังหวัดหนองบัวลำพู สองพันห้าร้อย ชุดและจังหวัดขอนแก่น สามพัน ชุดเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยไปกล่าวกับผู้ประสบภัยหนาวและเจ้าหน้าที่ได้ทราบ จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบให้กับผู้ประสบภัยหนาวจำนวนห้าครอบครัวราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาทั้งนี้จังหวัดอุดรธานีได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงที่แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอุณหภูมิลดลงส่งผลให้ราษฎรโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กผู้ทุพพลภาพและผู้ที่มีฐานะยากจนถูกผลกระทบเป็นจำนวนมากและยังมีความต้องการเครื่องกันหนาวกว่า สองแสน ผืน ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานที่บาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานจักรพงศ์ฤทธิรุตกูลเจ้าหน้าที่ซึ่งบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ชุดช่างขณะขนวัสดุเพื่อนำไปใช้ก่อสร้างฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพราน สี่เก้าศูนย์แปดเหตุเกิดบริเวณหัวสะพานบ้านปารีหมู่ที่สี่ตำบลจะแนะอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา พระมหากรุณาที่อาสาสมัครทหารพรานจักรพงศ์ได้รับพระราชทานในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยรุ่นที่สี่ วันนี้ที่วัดมหาธาตุวชิรมงคลวัดบางโทงอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระธรรมจาริกทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สี่เป็นโครงการที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามได้จัดส่งพระภิกษุสามเณรไปปฏิบัติศาสนกิจทำหน้าที่เผยแผ่หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ราษฎรและกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในพื้นที่สูงของประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด มีพระสงฆ์ผ่านการฝึกอบรมและรับการถวายวุฒิบัตรจำนวน เจ็ดสิบสอง รูปจาก สิบ จังหวัด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ด้วยมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมศาสนทายาทให้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูงอันจะช่วยสร้างสังคมให้ร่มเย็นด้วยหลักพุทธธรรมโดยสนับสนุนให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้งแตกฉานและนำไปเผยแผ่ได้อย่างถูกต้อง สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานสิ่งของแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดปัตตานี วันนี้ที่ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวนห้าร้อยชุดไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีนายโชตินรินทร์เกิดสมผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้จังหวัดสงขลาเกิดอุทกภัยใน สิบหก อำเภอ ชุมชนถูกผลกระทบกว่า สองแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ได้คลี่คลายลงแล้ว ส่วนที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้าร้อย ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ โดยมีนางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้จังหวัดปัตตานีเกิดอุทกภัยใน สิบสอง อำเภอ ชุมชนถูกผลกระทบกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ครัวเรือน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ